หน้าหนาวดี
อ๋ออากาศดี
หน้าหนาวจะดี
โอ้หน้าหนาวมีหมอกหน่อย
เออหน้าหนาวจะดีกว่านี้
สวย
ที่นี่เขามีคนแบบไม่มีข้าวกินเลยไหม
ไม่มันก็ไม่มีมันก็มี
ไปกินบ้านนู้นบ้านนี้ก็ได้นะจริงๆแล้วนะ
ตามหมู่บ้านน่ะ เออ
บ้านใครเขาก็ให้กินนะ
มี
โอ้ย
บ้านใครเขาให้กินไม่ใช่ว่าเหมือนกรุงเทพนะกรุงเทพไปกินไม่ได้
ธรรมดา
โอ้เขาเลยตีเอาเลย
อ๋อ
ขึ้นบ้านไหนเตรียมเลย
เออขึ้นบ้านแต่ก็เตรียมละ
เออแต่ที่นี่เขาแบบมาบ้านไหนก็กินแบ่งกันแบ่ง
เออ เออ แบ่งกัน
อย่างดีนะลุงนะ
เออ เออ
น้ำพริกผักต้ม
เออ
ไว้แบ่งกัน
แบ่งกัน คนละนิดละหน่อย
ครับ
เออ ก็อยู่กันอย่างพี่อย่างน้องอ่ะ
นะเขารู้จักกันหมดแล้วจริงๆแล้วนะลุงนะ
เออ เออ อยู่กันอย่างพี่อย่างน้อง
Fucking my dream. I wanna sing a song for you know it's my thinking. Come on. ดวงดาวที่เจอจ้าจะจลัดบนนภาบนนภาบนนภาทั่วท้องฟ้า เลี้ยวมองไปก็มีมากมายทำดีไม่ต้องอายใคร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  แบ่งปันกันนะเพื่อนพ้องพี่น้องรวมหมู่ดาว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 ให้ความสว่างนำพาใจให้สูงขึ้นไป ให้สูงขึ้นไปให้สูงขึ้นไปให้สูงขึ้นไป ดวงดาวที่ลิบ ลีไม่ใช่ว่าไม่มีคนไม่ดี ไม่ใช่ว่าไม่มี ไม่ใช่ว่าไม่มี แบ่งกันให้แบ่งกันให้แบ่งปันคนดี Fucking คนดี Fucking ดีดี บางคนก็ไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่ยอม ไม่ fucking ต้อง fucking ต้องยอมฮะ Fucking change ยอมฮะ Fucking say it อีกคนคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องเปลี่ยนแปลง ต้องเปลี่ยนแปลง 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 ให้มาซึ่งความสุขโดยซึ่งไร้ความทุกข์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  แบ่งกันให้แบ่งปันให้แบ่งปันคนดี
ให้เพื่อนเกลอ ถ้าคุณมี belief และถ้าหากคุณ believe song ให้เพื่อนเอ่ย มาช่วยฉันร้องที ช่วยฉัน harmony ช่วยกัน harmony song ให้เพื่อนเอ่ย Here we go wow อยากให้กลับไปยุค love กัน again กลับไปสู่ยุค love กัน again The we are the one The we are the nation กลับไปสู่ยุค love กัน again กลับไปสู่ยุค love กัน again The we are the one มีน้ำก็แบ่งปัน มีอาหารก็แบ่งปัน กันเถอะพวกเราเถอะ กันเถอะพวกเราเถอะมีน้ำก็แบ่งปัน มีอาหารก็แบ่งปัน กันเถอะพวกเราเถอะ กันเถอะพวกเราเถอะคนนั้นก็แบ่งอีกนิดหนึ่ง คนนี้ก็แบ่งอีกนิดหนึ่ง กันเถอะพวกเราเถอะ กันเถอะพวกเราเถอะคนนั้นก็อีกนิดหนึ่ง คนนี้ก็อีกนิดหนึ่ง กันเถอะพวกเราเถอะ กันเถอะพวกเราเถอะ แบ่งปัน แบ่งปันกัน ต้องแบ่งปัน แบ่งปันกัน ต้องแบ่งปัน แบ่งปันกัน
ผมว่าเมื่อคืนอบอุ่นสุดๆเลยครับ WEEDSTOCK ครับ ไอจริง ที่นี่ที่เดียวครับ
มาครับ ฟินครับ นั่งเล่นแบบใกล้ชิดกันเลย ไม่มีที่ไหนแล้วเราดูมีส่วนร่วมขนาดนี้นะครับ ทำทุกอย่างเลยนักดนตรีก็ทำทุกอย่างเลย นะต้องยกไม้ต้อง <laughs> สุดยอดครับ ชอบชอบ
ก็ มากครับผมใกล้ชิดเลย เล่นกองไฟกัน ครับเฟี้ยวมากครับ บรรยากาศแจ่ม ไม่ธรรมดา
ยอด มันมาก <laughs> เมามากด้วย แน่นอนครับ สนุกมากครับ <laughs> อบอุ่นดีครับไฟท่วม
สนุกมาก เมา เมามากต้องมาครับไม่มาพลาด
<laughs>
AGALICO 4E
ยังไงนะครับ เมาไม่ได้ไปไหนเหรอ
เมื่อคืนเหรอแม่งฟิแจ่มมากเลย สุดยอดทะลุมิติ ยิ่งกว่าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
เดี๋ยวมาเล่นด้วย ชอบเหมือนกันนะตะกี้มาเห็นนี่อ้าว แล้วก็ดูเอ๊ะเมื่อคืนเขาคงจะมีสติงกันเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวขอตัวกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ให้ทิ้งเครื่องมืออยู่ในป่าข้าวโพด
<laughs>
ความเคว้ง แต่ว่า
ไร้ความทุกข์ไร้ความทุกข์ไร้ความทุกข์ แบ่งกันให้แบ่งปันให้แบ่งปันคน ดี